สวัสดีลูกค้าแล้วก็ FC ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่ อุ่หรรษานะคะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะพามาดูรถสวยๆที่ทำเสร็จนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ เล่มทะเบียนก็ออกเรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้ายังโสดด้วยรอแต่เจ้าของนะคะ ที่จะมารับรถคันนี้ไปไว้ใช้งานนะคะ ทางอู่ทำขึ้นมาเป็นสีเอฟเฟกต์นะคะ ตัวนี้ <coughs> เอฟเฟกต์โทนน้ำเงินม่วงนะคะ ลูกค้า เป็น หัวเมก้าแคปนะคะ เครื่องของคันนี้คือเครื่อง Jo8E ค่ะ 240 แรงม้า 6 สูบนะคะ common rail เทอร์โบค่ะ สีเอฟเฟกต์สวยมากเลยค่ะ น้ำเงินม่วงนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวจะเดินเล่นสีให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะ สีของตัวรถตัวจริงนะคะ จะดูวิ้งวับกว่าในกล้องนิดนึงนะคะ ลูกค้า ในกล้องจะดูเข้มไปนิดนึงค่ะ แต่ตัวรถตัวจริงจะดูสว่างสวยเลยนะคะ เราติดเป็นฟิล์มประหลอดค่ะคันนี้นะคะ ชุดแต่งที่ใส่ให้ตอนนี้ก็มีขากระจกจอจานแก้มซี่กระจังกันชนบังตอ มือเปิดมือโหนกันสาดประตูค่ะ ไฟเป็นบาตาเน่8ดวงมิชลิน2ตัวนะคะสำหรับชุดแต่งค่ะ ลูกค้ามาดูชอบก็สามารถสั่งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทางอู่ก็จะแต่งไว้รอประมาณนี้ก่อนเนาะสีตัวรถเป็นเอฟเฟกต์ค่ะคันนี้สวยเลย ไปค่ะเดี๋ยวพาไปดูภายในหัวเก๋งของคันนี้กันบ้างนะคะ จะออกโทนน้ำเงินม่วงนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวดูทางกล้องเล่นสีให้ดูนะคะ สวยเลยนะคะตัวนี้ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะคะ ตัวนี้ทำความสะอาดล้อเรียบร้อยแล้วค่ะ ถอดหรือซักล้างนะคะ ประกอบเข้าให้ใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวนี้เราใส่นวมพวงมาลัยเป็นสีเขียวตองอ่อนหนังแก้วนะคะ ส่วนตัวเบาะค่ะ เป็นแดงกลางขอบดำตะเข็บเหลืองให้นะคะ ลูกค้าภายในก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ พรมข้างล่างก็ถอดซักประกอบเข้าใหม่ เตรียมพร้อมเรียบร้อยนะคะ ส่วนตัวคันโยกคันชักดำค่ะ ทางอู่ของเราพ่นแกนเป็นสีแดงให้ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ยางก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกค้าเป็นยาง 825 ขอบ 16 กระทะมีคิ้วนะคะคันหน้าเพลาท้ายนะคะ ก็พ่นเป็นสีเหลืองค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ เปิดหลังหัวนะคะ ติดตัวหัวรถทำเป็นลายธงชาติเต็มผืนนะคะ ตัวนี้ ก็จะเล่นลายให้กลมกลืนกับตัวรถค่ะ ตัวนี้เล่นลายเขียวดำขาวแล้วก็เอฟเฟกต์นะคะ ตัวนี้ ประมาณนี้เลยนะคะ ท่อค่ะเราทำเป็นท่อแต่งเอสเลดนะคะ ไทเทค่ะปลาย4นิ้วนะคะ ออกตรงกลางระหว่างคัสซีให้ค่ะ รถคันนี้เป็นคัสซีนอกค่ะ สวยเลยค่ะลูกค้า คัสซีนอกประมาณนี้เลย แหนบเสริมให้เพิ่มเติมแล้วค่ะ พร้อมใช้งานรวมกันกับแหนบที่มากับญี่ปุ่นประมาณ7ตัวนะคะ ข้างบน3ข้างล่าง4ค่ะ ของเหลวช่วงล่างนะคะ เราก็ถ่ายเติมให้ใหม่นะคะ ตอนเลื่อนช่วงล้อเข้าทุกคันนะคะ ลูกค้า มาค่ะ เดี๋ยวพาดูข้างๆเต็มคันกันบ้างนะคะ สวยมากค่ะ เล่นน้ำเงินเข้มม่วงนะคะ ตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์ น้ำเงินม่วงนะคะ ลูกค้า สีตัวรถประมาณนี้เล่นลายประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวดูข้างๆเต็มคันกันค่ะ ส่วนตัวกระเปคของสเปคของกระบะนะคะ กระบะความยาวอยู่ที่3เมตร60เซนค่ะ รวมฝาท้ายนะคะ เสาสูงอยู่ที่80เซนค่ะ ระแนง2ไม้ ฝาข้างความสูงอยู่ที่50เซนค่ะ สวยเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้ พร้อมใช้งานค่ะสำหรับ 8E คันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่มองหารถพร้อมใช้งานก็เชิญแวะเยี่ยมชมได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะทำขึ้นเสร็จใหม่นะคะ รอลูกค้ามารับกลับไปไว้ใช้งานกันอยู่ยังมีพร้อมใช้งานตอนนี้อยู่หลายคันเลยค่ะ ลูกค้า เดี๋ยวเราก็จะทยอยอัปเดตรอบๆคัน แล้วก็ทุกๆคันที่ยังโสดให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะสวยมากเลยค่ะเกตเตอร์นะคะ วิ่งวับแบบนี้เลย ทรงฝาท้ายนะคะ ก็เป็นทรงปากนกแก้วงับข้างนะคะ หูช้างคู่ ดันท้ายใส่ให้เรียบร้อยบังฝุ่นหลังเต็มผืนแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพาดูอีกข้างหนึ่งกันค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ ลูกค้าตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์นะคะ ถังน้ำมันค่ะมาที่ความจุอยู่ที่100 ลิตรนะคะ สวยเลย เดี๋ยวดูอีกข้างหนึ่งกันค่ะ รอบๆคันนะคะ สีสวยเลยค่ะคันนี้เราทำขึ้นมาเป็นสีเอฟเฟกต์นะคะสำหรับเมก้าหัวแคป Jo8E 240 แรงม้าค่ะ ลูกค้า 6 สูบความเร็วเทอร์โบค่ะ รถคันนี้เป็นคัสซีนอกนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 950,000 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถมาสั่งแต่งเพิ่มเติมได้อีกนะคะ ลูกค้าคันนี้ยังโสดค่ะ รอเจ้าของคันนี้มารับกลับไปไว้ดูแลต่ออยู่นะคะ ถ้าได้ชมคลิปนี้แล้วชอบมาทดลองขับได้นะคะ ที่อู่หรรษาของเราค่ะ ก็ยินดีต้อนรับบริการลูกค้าทุกท่านนะคะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมรถจากทางอู่ของเรากันได้นะคะ ถ้าชอบถูกใจก็อย่าลืมจับจองรอรับน้องไปใช้งานในฤดูกาลที่จะถึงนี้ได้ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคดีมีความสุขลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ